ลูกรักของพ่อทั้งหลาย ตอนที่แล้วพ่อรู้สึกว่าพ่อจะพูดเลยไปนิดหนึ่ง ขอย้อนรอยถอยหลังใหม่นะ เอาสักนิดหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าพ่อเป็นคนแก่ และขอลูกทุกคนที่รักของพ่อ ความจริงพ่อรักลูกยิ่งกว่าตัวของพ่อ แต่พ่อก็รู้สึกว่าตอนนี้พ่อมีบุญ ลูกของพ่อทุกคนก็รักพ่อมากที่สุด ทั้งลูกทั้งพี่ทั้งน้องทั้งแม่ต่างแต่ก็รวมตัวกัน พ่อคาดไม่ถึงว่าความดีของลูกความดีของน้อง และความดีของท่านแม่แต่ความจริงท่านแม่นะต้องบูชาท่านนะ ยังไงยังไงถ้าแม่ไม่ดีก็เลี้ยงลูกมาไม่ได้ ลูกหนึ่งคนอาจจะแม่จะสามารถจะเลี้ยงลูกได้ตั้งร้อยคน แต่ว่าลูกร้อยคนอาจจะเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ เป็นว่าลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดีน่ารัก ความจริงพ่อรักลูกทุกคนนะ ถ้าใครเขามาบอกว่าพ่อรักลูกคนนั้นมากรักลูกคนนี้น้อยแล้วก็อย่าไปเชื่อเขา กำลังใจอย่างนั้นของพ่อหมดไปแล้วแต่ลูกบางคนที่พ่อทักบ้างไม่ทักบ้างคุยบ้างไม่คุยบ้าง ก็จะลืมว่าพ่อคนเดียว ดีไม่ดีพ่อลูกของพ่อมีมากพ่อเลยจำชื่อลูกไม่ได้ บางทีนั่งมองอยากจะทักก็ชื่ออะไรเนาะ นึกไม่ออก บางทีพ่อก็ล้อคนนั้นล้อคนนี้ลูกที่ไม่ถูกทักอาจจะเสียใจ ก็อย่าลืมว่าพ่อคนเดียวลูกรักและลูกมาก ความจริงขอลูกทุกคนจงเข้าใจว่าพ่อรักลูกทุกคนสม่ำเสมอกันหมดทั้งลูกทั้งน้อง และยิ่งท่านเป็นท่านแม่แล้วก็ยิ่งเคารพมาก บูชาท่านมากเพราะท่านเป็นแม่ และลูกทุกคนพ่อรักยิ่งกว่าชีวิตของพ่อลูกจะสังเกตได้ ว่าเวลาความดีใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน พ่อไม่ได้เคยเก็บเป็นความลับเลย ไม่ได้คิดว่าลูกคนนั้นต้องสอนอย่างนี้ลูกคนนี้ต้องสอนอย่างนั้น พ่อสอนเหมือนกันหมดนี่แสดงว่าน้ำใจของพ่อแต่ไม่ได้แบ่งความรักไว้ให้บุคคลมากกว่าบุคคลนี้น้อย พ่อจะเลียความรักให้ทุกคนถ้าหากว่ามีคนใดเขายังบอกกับลูกบอกว่าดูที่เราเป็นคนจนนะ เราฐานะไม่ดีเราเป็นคนช่างไม่ไปจบพ่อไม่รักจะไปเชื่อเขา จะลืมความคำว่าคำว่าอคติก็ดี หรือว่าสิ่งที่ได้กล่าวว่าเป็นอุปกิเลสก็ดี สำหรับโลกนี้พ่อไม่มีแล้ว พ่อมอบทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ร่างกายและชีวิตเพื่อลูก ความจริงพ่อรักลูกยิ่งกว่าชีวิตของพ่อ และลูกของพ่อก็แสนดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคำประกาศออกไปและตักเตือนออกไปลูกทุกคนปฏิบัติตนได้ดี พ่อจึงถือว่าพ่อมีบุญที่พ่อมีลูกดี ฉะนั้นขอลูกของพ่อทั้งหมดจงอย่าเชื่อคนอื่นที่เขามายุแยงตะแคงแสะ <coughs> เวลานี้มีคนส่วนมากเขาต้องการให้ลูกแตกกัน ทำลายให้แยกแตกตัวออกออกออกไปออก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 ไปเพื่อจะทำลายให้ชาติไทยให้พินาศ ว่ากลุ่มของเราถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ก็อย่าลืม ว่าไม้เรียวหนามสองสามอันถ้าผูกไม้กันมันก็หักยาก ถ้าคนไทยเราต่างคนต่างรวมกันกลุ่มเล็กๆเข้าเป็นหลายๆกลุ่ม แล้วก็เอากลุ่มเล็กๆเข้ามารวมเป็นกลุ่มใหญ่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไทยจะรักษาความเอกราชของชาติไว้ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน งานสาธารณประโยชน์โลกรักทำไว้เพื่อความเป็นไทย ดูตัวอย่างสมัยพระเจ้าพังคราชไทยต้องเสียอำนาจเป็นครั้งแรกในเขตไทยมันทุกข์ขนาดไหน ตอนนี้พ่อย้อนถอยหลังไปอีกนิดหนึ่ง ว่าเมื่ออายุได้สิบสองปีตอนนั้นตอนเช้ามืด ปรากฏว่าท่านพกาพรหมตามตำราบอกว่าเทวดา ตำราชาวเหนือบอกว่าเทวดาก็ความจริงเป็นเท่าพกาพรหมนั่นเอง ท่านพกาพรหมเวลานี้ท่านก็ทรงตัวอยู่เป็นพรหม ท่านดีแสนดีท่านก็มาบอกนิมิต ว่าตอนเช้าไปที่แม่สายแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้พอจำชื่อไม่ได้นะ คือแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆมันเป็นคลองไม่ใหญ่นักจะมีช้างเผือกลอยมา ช้างเผือกตัวแรกถ้าลอยถ้าเอามาได้จะปราบได้ทั่วไตรภพ ถ้าตัวจับตัวที่สองได้ก็จะปราบได้ทั่วแหลมทอง คำว่าไตรภพนี่หมายว่าโลกนี้ทั้งโลกจะเป็นเจ้าโลกนะ เขาใช้ศัพท์ว่าไตรภพ ถ้าหากว่าจับตัวที่สามได้ก็จะปราบขอมได้ทั้งหมด เป็นอันว่าเวลาเช้าตื่นขึ้นมา ก็กราบทูลให้ท่านพ่อทราบ ท่านพ่อก็รับสั่งว่าถ้าเทวดาบอกอย่างนั้นลูกก็ปฏิบัติตาม แล้วก็ชวนเด็กๆเพื่อนๆกันอีกสองร้อยห้าสิบคนไปชายน้ำ ไปนั่งมองดู แทนที่จะเป็นช้างว่ายน้ำมากลายเป็นงูหงอนขนาดใหญ่สีขาวโพลน ตอนนี้ไม่ไหวจะเอาช้างกลายเป็นงู ตัวงูกัด ชูหัวมีหงอนเป็นพญานาค เลยปล่อยให้ตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวที่สองผ่านมาอีกตัวย่อมลงไปหน่อยแต่ใหญ่เกินก็เสา ก็ผ่านไป ก็นึกในใจว่าเออเทวดาบอกว่าจะมีช้างมันกลายเป็นงู นี่ผ่านไปสองแล้วถ้ามาเป็นตัวที่สามช้างหรืองูก็เอาละ ตัวที่สามผ่านมาสีขาวโพลนหงอนแดงจัด เด็กชายพรหมจึงได้บอกกับพวกว่าเอามันจะเป็นช้างหรืองูตายเป็นตายนี่น้ำใจของเด็กชายพรหม โดดน้ำล็อกคองู พอโดดจับตัวงูท่านงูกลายเป็นช้าง เมื่องูกลายเป็นช้างแล้ว ช้างก็เดินทวนน้ำบ้านนั้นจะเรียกบ้านควานทวนบ้านควานทวน จะขับจะใสจะทำยังไงก็ตามช้างไม่ยอมขึ้น จึงได้สั่งให้บรรดาเพื่อนไปกราบทูลพระราชบิดาให้ทรงทราบ พระราชบิดาก็ให้นำโหรมาโหรบอกว่าต้องทำกระพัง ทองคำพันทันพันช่างไอ้พันตำลึง เมื่อทำเสร็จแล้วก็ทำร่างแหทองคำ ท่านให้ทัพทุพพิขาพี่ชายนำไป เมื่อสวมร่างแหเสร็จทองคำเสร็จที่หน้าผาก แล้วก็เคาะ อันนี้ก็เรียกเคาะแผ่นทองก็แล้วกัน เดินนำหน้าช้างก็ขึ้นจากน้ำตามมาด้วยดี มาตอนนี้ช้างนี่เป็นช้างเผือกขาวโพลน งาใสเหมือนแก้วมองแววแพรวพราวระยับ ในตาดีช้างรู้จักภาษาคนทุกอย่าง การให้ช้างอยู่ก็ตั้งตั้งโรงช้างพ่อสั่งทำรางไม้ทองคำสำหรับใส่หญ้าและใส่น้ำ ตามธรรมดาช้างที่เขาเก็บไว้ต้องใส่ปลอกแต่ช้างตนนี้ช้างเชือกนี้ไม่ต้องใส่ปลอก มีอิสรภาพทุกอย่าง เวลาเด็กชายพรหมจะไปไหนช้างก็รับ จะเดินเข้าป่าเข้าดงนำไปไหนสัตว์ร้ายทั้งหมดไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ว่าช้างก็รู้สึกว่าเป็นช้างใจดี เดินเข้าไปที่ไหนเข้าป่าใหญ่ถ้ามีช้างช้างจะเข้ามาหมอบราบคาบแก้ว เป็นให้ได้กำลังกองทัพช้าง แต่ว่ามีม้าที่มีความสำคัญก็เข้ามา มาแล้วก็มาอยู่กับช้างกองทัพก็ได้กำลังกองทัพมา นี่เป็นอันว่าช้างนี่ก็คือพรหม ที่รับอาสาว่าจะมาเป็นช้าง เมื่อได้กำลังทัพช้างทัพมังกรม้าและช้างมีกำลังพอก็ฝึกปรือทหารในด้านกองทัพม้ากองทัพช้างกองทัพราบ แล้วก็โคและกระบือที่สำหรับจะลากจะไถจะลากเกวียนเครื่องเสบียงอาหารก็พร้อมได้มาหมด ด้วยกำลังของช้างแก้ว ใช้ประกายช้างประกายแก้ว ช้างตัวนี้ให้นามว่าพญาประกายแก้ว ท่านพ่อกับท่านแม่ ท่านแม่เป็นช่างแต่ง หาเครื่องประดับประดามาแต่งให้ช้างได้สวยสดงดงาม ม้าม้าที่มีความสำคัญช้างรบทั้งหมดม้าทั้งหมดโคกระบือทั้งหมดถ้ามีเครื่องประดับหมด เครื่องประดับนี่ก็เป็นเรื่องของผู้หญิง ผู้หญิงชอบทำสวยๆทั้งช้างทั้งม้าทั้งโคทั้งกระบือเป็นสัตว์แสนรู้ทั้งหมดสงสัยเหมือนกัน ว่ายานักจะมาเกิดแบบทหารพระราม เวลาเลี้ยงก็ไม่ต้องเลี้ยงคอกก็ไม่ต้องตั้ง เช้าไปหาอาหาร เวลาเย็นก็กลับเวลาจะนอนน้ำก็นอนตามสบาย เลือกที่น้ำใสนอนถ้าเวลาแล้งน้ำไม่พอชาวบ้านเรามีบ่อไว้แล้ว ความจริงบ่อนี่ถึงจะสั่งพูดผิดไปสร้างขุดตั้งแต่อายุสิบสองปี มีบ่อมีน้ำที่อาศัยแบบสบายๆพร้อมรบ จึงได้สั่งให้แข็งเมืองให้พระราชบิดาไม่ส่งสวย ตอนนี้ไม่ส่งสวยนี่เตรียมรบพร้อมเต็มที่ สร้างยุทธวิธีแบบกองโจรไว้สิบสองจุด ว่าเราจะตั้งรับทัพขอมตรงไหนบ้าง และกองโจรตั้งตรงไหนสร้างยุทธวิธีแบบกองโจรเสร็จ ทั้งประจันหน้าทัพและกองโจร พร้อม เวลานั้นเป็นประเพณีก็ถือว่าถ้าไม่ส่งสวยถึงสามปีถือว่าแข็งเมือง แต่ความจริงเวลานี้มันเป็นเวลาเมืองแข็ง พอสามปีไม่ส่งสวยพวกขอมและว่ามอญหริภุญชัย อยู่ที่โยนกนครก็เตรียมทัพ แนวที่ห้าที่ส่งเขาไว้ก็ส่งข่าวว่าเวลานี้เขาเตรียมระดมพล พอเขาเตรียมระดมพลเราก็เตรียมเคลื่อนทัพ พร้อมไปด้วยเสบียงอาหารการรบคราวนี้ คนที่มีกำลังทั้งผู้หญิงและผู้ชายไม่แก่เกินไปและไม่เด็กเกินไปพร้อมรบ เพราะฝึกไว้ดีเกณฑ์กันไปหมดตั้งขบวนทัพลดหลั่นเป็นปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองโจรซุ่มดักทาง แต่ว่าสัญญาณอยู่ที่แม่ทัพใหญ่คือพระเจ้าพรหม เด็กชายพรหม สำหรับพระราชบิดาให้ทรงเครื่องกษัตริย์ครบถ้วนมีเศวตฉัตรเก้าชั้นทรงอยู่ในช้างเป็นพิเศษ เป็นจอมทัพ และแม่ทัพในกองทั้งหมดแต่งตัวสวยสดงดงามการแต่งตัวสวยนี่มันเป็นตัดไม้ข่มนาม ทำให้เกรงอำนาจมีราชบัตร คือทหารประจำเท้าช้าง เพียบพร้อมไปตั้งรับอยู่ที่ตำบลสันทราย เรามาจากแม่สายในโลกรักทั้งหลาย เวลานั้นถามใครว่าทัพรบกันที่ไหนบอกว่าทางใต้อ๋อเห็นจะถูกนะ พอเราไปที่เชียงแสนแล้วก็ตอบว่าทางใต้ก็ถูกว่าสันทรายอยู่ทางใต้ของโยนกนคร ไม่ทราบว่าถามใครตอบถูก ตั้งรับอยู่ตอนนั้นนี่เป็นอันว่ามังรายนะ พระเจ้ามังรายกลายมาเป็นเด็กชายพรหม พอขอมยกทัพมา ก็ตามตามระเบียบของการรบเขาก็ต้องยกมาแล้วก็ตั้งยั้งแล้วก็ตั้งค่ายแล้วก็ตามระเบียบของเขาเถอะ เขาจะตั้งค่ายตั้งรับตั้งยังไงไม่สำคัญ ยุทธวิธีในคราวนั้นก็คือเราใช้แบบสายฟ้าแลบ เห็นขอมยกมา ทัพกำลังประจันหน้ากันขอมกำลังจะยับยั้งตั้งทัพตั้งท่าอาจจะเจรจากันก่อน เด็กชายพรหม ไม่ได้รอช้าให้สัญญาณยิงธนูไฟ กองทัพทั้งหลายทั้งปีกซ้ายและปีกขวาทัพหลวงเข้าโจมตีทันที พวกกองทัพทั้งหลายของมอญไม่มีทันตั้งตัววิ่งหนีเพราะช้างพลายประกายแก้วเป็นช้างที่มีอำนาจมาก แล้วก็ช้างและม้าต่างๆที่รวบรวมเข้ามาด้วยอำนาจช้างพลายประกายแก้วเข้าใจว่าจะเป็นช้างเทวดา ช้างเทวดาม้าเทวดามีกำลังมากเข้าไล่พิฆาตเข่นฆ่าข้าศึกทันที เป็นอันว่ารบทั้งคนรบทั้งสัตว์ทั้งม้าก็โขกสับ ม้าฆ่าศึก พอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเห็นช้างพลายประกายแก้วก็วิ่งหนีหางชี้สู้ไม่ได้ พวกกองโจรเห็นได้ทีก็ยิงธนูไฟยิงธนูสังหารมาจากสองข้างทาง มอญก็แตกกระจัดกระจายพลัดเพลิงวิ่งหนีเข้าโยนกนครวันเดียว แค่ครู่เดียวก็เข้าถึงเชียงแสนโยนกนคร เมื่อเข้าเขาก็ปิดประตูเมืองช้างพลายประกายแก้วใช้งาแทงประตูเมืองพังทลาย กองทัพของพรหม บุกทลายเข้าในเมืองพวกนั้นหนีเอาหลังเมืองเก็บของไม่ทันกลัวกันไป ไล่กันไปสามวันสามคืนจริงๆ มีคำสั่งว่าขึ้นชื่อว่าขอม ถึงแม้ว่าจะเกิดในวันนั้นให้ฆ่าให้หมด คำว่าขอมจะต้องไม่มีอยู่ในผืนปฐพีนี้ นี่ก็รู้สึกว่าจะโหดเหี้ยมเดือดร้อนเกินนะร้ายร้ายกาจมากเกินไป แต่ความจริงคำว่ารบต้องมีจิตใจเป็นเพชฌฆาต จะต้องสังหารข้าศึกให้พินาศไป ตีกันสามวันสามคืนไม่ยั้งไม่หยุด ถ้าจะถามว่ากินข้าวที่ไหน กองทัพสมัยนั้นเขาใช้ข้าวตากคั่วหรือข้าวตากที่ยังไม่คั่ว ใส่ถุงย่ามมีน้ำติด แต่น้ำหาไม่ยากเพราะตีเดินยี่ ตีกันไปวิ่งกันไปสลับกัน กวดกันไปพวกของล้มตายไปด้วยการเหยียบกันตายบ้างช้างม้าเหยียบกันตายบ้างถูกสรรพาวุธตายบ้าง การปะทะกันครั้งนั้นเราก็เสียไปบ้างไม่ใช่ว่าเสีย เวลาที่บุกเข้าไปในเมืองเขาก็ต้องสู้ แต่สู้ไม่ได้เขาว่าหนีพวกเราคำว่าถอยไม่มีมีแต่บุกอย่างเดียว สามวัน มาถึงทุ่งทับยั้งคำว่าทุ่งทับยั้งนี่ไม่ใช่อำนาจของพระอินทร์ที่มายั้ง สามวันเห็นกองทัพเปรียก็สั่งยั้งทัพ สั่งยั้งทัพรวมพลไปที่ตำที่บ้านชุมพล พักเหนื่อยเอาแรงสามวัน รวบรวมดูกำลังที่ติดตามเข้ามาเนี่ยเสียกำลังไปกี่คน เรียกว่ากำลังของกองทัพเราเสียไปบ้างหรือเปล่าก็ดูว่าหายหน้าไปบ้าง ก็คิดว่าอาจจะวิ่งตามไม่ทันหรือว่าหลงป่าเพราะเป็นป่า อาจจะตายบ้างที่มองเห็นก็มีอยู่บ้างเป็นของธรรมดาของคนที่สิ้นอายุไข แต่ว่าตอนนั้นเด็กชายพรหมอายุสิบเก้าปี ความจริงสมัยนั้นแค่อายุสิบหกปีก็ให้แต่งงานแล้ว เพราะว่าเป็นการป้องกันความเจ้าชู้เกินไป เรือถ้าไม่มีในท้ายไม่มีหางเสือก็แย่ ภรรยาที่รัก ถ้าหากว่าเป็นคนดีสามารถจะยับยั้งสามีได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นจึงมีการแต่งงานกันการรบคราวนั้นภรรยาก็รบด้วย เธอช่วยรบรู้สึกว่าเธอต้องเสียสิ้นชีวิต ในขณะที่เข้าในเมืองของเขาก็ถูกข้าศึกลอบทำร้ายข้างประตูเพราะแอบอยู่ เมื่อเห็นเมียสิ้นชีวิตคราวนี้ก็คิดฆ่าหนักขึ้น เมื่อเสียเมียแล้วต้องได้เมืองขอมทั้งหมดจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ คราวนี้เองก็ต้องล่อกันเป็นการใหญ่ หวดกันหนัก พอเวลาที่ยั้งทัพ หยุดพักสามวันพักเหนื่อย ตีสามวันบุกป่าพาดงขึ้นเขาลงห้วย แต่เวลานี้ถ้าจะไปนึกว่าเดินสามวันไม่ถึงนะเวลานั้นเขาเดินก็ชำนาญ สามวันไม่ได้ยั้งเฉยๆตั้งกองสอดแนมตั้งหน่วยลาดตระเวน เป็นอันว่าหน่วยกองทัพที่ลาดตระเวนก็ทราบว่าขอมพักอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ที่ไหน วันที่สี่ เวลาสองยามเป็นเวลาวันกลางเดือน ก็สั่งกำลังทัพเข้าโจมตีขอมในเวลากลางดึกฟันกันดะ คราวนี้ขอมตายระเนระนาด ตายกันอีกมาก เพราะคิดว่าเราคงไม่ตามไปเขานั่งรวมกลุ่มกันรวมกลุ่มรวมกลุ่มกัน ที่แตกกระจายกระจายไปบ้างก็มานั่งรวมกลุ่มกันไปจุดๆหาทางหลบหาทางหลีกหาทางหนีซุกซ่อน แต่ก็ไม่ได้พ้นหน่วยสอดแนมของเราคือหน่วยลาดตระเวน หน่วยลาดตระเวนเห็นว่าซุ่มอยู่ในป่าตอนไหนเขาก็เงียบไม่แสดงตนให้ปรากฏ มาตอนวันที่สี่ไล่ตีใหม่ฟันควิฆ่าเข่งฆ่าของหมดไปเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่ แล้วก็ติดตามมาใช้เวลาติดตามมาเรื่อยๆคราวนี้ไม่ต้องตีหนัก ว่าของเหลือไม่กี่ตัวต้องเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บที่โน่นบ้างเก็บที่นี่บ้างก็เสียเวลา ใช้เวลาหนึ่งเดือนก็ถึงกำแพงเพชร ตอนนี้ปรากฏว่าท้าวโกสีสกเทวราชที่เคยเป็นพระราชบิดา เคยเป็นพ่อมาหลายแสนชาติ คิดว่าลูกชายคนนี้เวลานี้จะสร้างกรรมมากเกินไป จึงสั่งให้ท่านวิษณุกรรมเทพบุตร มาสร้างกำแพงเพชรกั้นไม่กองทัพของพระเจ้าพรหมเดินต่อไป นี่เป็นนิยายหรือว่าเป็นตำนาน ถ้าสร้างกำแพงเพชรจริงๆแล้วก็รวยกันใหญ่ แต่เนื้อแท้จริงๆท่านบอกว่าท้าววิษณุกรรม มายับยั้งกองทัพของพระเจ้าพรหมทำให้พระเจ้าพรหมเห็นว่าทหารอิดโรยมาก แล้วการยึดดินแดนคราวนี้รู้สึกว่ากว้างขวางมามากเกินกว่าที่คิดไว้ เดิมทีมีกำลังอยู่จุดแค่เชียงราย เลยลงมาแค่พะเยา ในเวลานี้เราได้พื้นที่มากกว่าหลายเท่าคิดว่าพอ และกำลังทหารก็อิดโรยมากทหารเด็กไม่เท่าไรทหารหนุ่มไม่เป็นไร ทหารแก่ที่ไม่ค่อยมีฟัน ใช้จะหอบแหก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 ไปตามๆกันเหนื่อย ด้วยกำลังของเทวดา และทุกคนก็เห็นว่าพอจึงยับยั้งทัพไว้แค่นั้น ยับยั้งทัพแล้วก็กลับพระนคร ก็อัญเชิญพระราชบิดาขึ้นเถลิงราชสมบัติตอนนั้นปรากฏว่าพระเจ้าพังคราชมีอายุทรงพระชนมายุได้สี่สิบสองปี ตอนนี้ก็แบ่งอาณาจักรสำหรับพระเจ้าพรหมมหาราช พระราชบิดาจัดพัญญาให้ก็ไม่ขอเล่าประวัติตอนนี้ เป็นอันว่ารักษาอยู่ทางด้านกำแพงเพชร นี่คุยกันมาไปคุยกันมานะจะมีอะไรหลงเหลือบ้างก็ไม่ทราบ เป็นอันว่าคนไทยตอนนี้ก็ลืมตาอ้าปากมีความสุขสถานที่ก็กว้างขวาง ต่อมา สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ที่เป็นชาวไทยใหญ่ ได้นำพระไตรปิฎกกับพระบรมสารีริกธาตุ มาถวายพระเจ้าพังคราช พระเจ้าพังคราชจึงได้เอาลูกให้ลูกทั้งสองมาร่วมกัน แล้วก็พ่อตาของพระเจ้าพรหมมหาราชเมียใหม่ เข้ามาช่วยกันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุจรกิติ นี่เป็นอันว่ามังรายมหาราช ก็มาเป็นพระเจ้าพรหมมหาราช เมื่อบรรจุแล้วก็สร้างเจดีย์เจดีย์ที่สร้างแล้วก็ทำทอง ปิด แปะทองนะไม่ใช่ปิดทอง คำว่าแปะทองในที่นี้ก็หมายความรีดทองออกไป ให้เป็นแผ่นบางๆแล้วก็หุ้มตั้งแต่ยอดจนมาทั้งเต็มองค์เจดีย์ เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุความจริงพระบรมสารีริกธาตุนี้ฝังไว้ใต้ดิน ทำเป็นอ่างทองคำและทำเป็นเรือสำเภาทำเป็นมณฑป บรรจุพระอบแก้วทองเงินนาค และก็งาช้าง และทุกคนในเวลานั้นมีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลมาก ต่างคนต่างก็บูชาเครื่องสักการามิตต่างๆฉะนั้นพระเจดีย์องค์เก่าที่ลูกหลานลูกทั้งหลายเห็นว่าสีเหลืองอร่ามเป็นทองนั่นเป็นความจริงพระองค์เล็ก ต่อมาองค์ใหญ่นี่พระเจ้าผาเมืองทรงสร้างทับเขาไว้ ถ้าไม่ทับก็เข้าใจว่าเวลานี้ ทองก็คงจะหมดไป เป็นอันว่าไทยเรากลับเป็นไทยมีอำนาจตามเดิม พอตอนชราภาพหลังจากนั้นมาไม่นานนักพระพระพุทธโฆษาจารย์ ถ้าเมื่อท่านให้การบรรจุและชี้จุดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฝังพระเกศาไว้ตอนนี้ จึงได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ดอยน้อยนั้น แล้วทุกคนก็เจริญ บุญสามรายการคือทานามัยบุญสำเร็จในการบริจาคทาน ศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จในการเจริญภาวนา ในตอนท้ายของชีวิตพระเจ้าพังคราชได้ไปไป เจริญสมณธรรม ที่วัดปากน้ำคำ ที่เขากำลังซ่อมบำรุงกันอยู่เวลานี้ จนกระทั่งท่านได้ฌานสมาบัติ เมื่อเวลาที่ท่านที่วงคตก็ปรากฏว่า ท่านไปเกิดเป็นพรหม เวลานี้เป็นพรหมอยู่ชั้นไหน ท่านรายงานบอกว่าเป็นพรหมชั้นที่สิบเอ็ด ทำไมไม่ขึ้นไปอยู่ชั้นที่สอง ท่านบอกว่าเวลานั้นท่านยังไม่ได้อนาคามี แต่เวลานี้ทรงความเป็นพระอนาคามีเห็นว่าพรหมชั้นที่สิบเอ็ดอยู่ดีๆแล้วก็ไม่อยากจะเลื่อนไป เป็นนั้นว่าเรื่องราวของบุคคลคนเดียว คือมังรายมหาราช ทิ้งเวลาไประยะหนึ่งไปเป็นพรหม ก็ต้องโดดมาเป็นพระเจ้าพรหมมหาราชนี่เป็นวาระที่สองของบุคคลคนเดียว แต่ว่าท่านผู้นี้นะพ่อน่าเสียดาย ว่าเวลานี้ถ้ามาเกิดในเมืองไทยก็จะดีมาก เอาเป็นอันว่าจบกิจของบุคคลที่เรื่องของคนที่เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ เกิดแล้วก็ตายทรงอยู่ก็เป็นทุกขัง เป็นตอนที่สองของบุคคลคนเดียวที่ในระยะหัวเลี้ยวหัวต่อใกล้ๆนี้เพียงสองพันปีเศษ ก็ต้องเกิดมาเป็นวาระที่สองเนี่ยการเกิดแก่เจ็บแก่เจ็บตายเป็นของแน่นอนวันนี้ลูกรัก เวลาเลยไปหน่อยแล้วพ่อขอหยุดไว้แต่เพียงนี้ เพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกรักของพ่อทุกคนสวัสดี